สวัสดีครับ ผมฐนกร กันต์กรินนะฮะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Stardust Channel นะฮะ ช่องที่พูดถึงเรื่องราว งานคิดงานเขียนของกฤษณมูรตินะครับ ผมพูดถึงเรื่องความทุกข์และความสุขมา สองคลิปล่าสุดแล้วนะฮะ วันนี้ก็จะเปลี่ยนบรรยากาศตั้งใจจะพูดถึงเรื่องความรักนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะพูดถึงเรื่องความรักเนี่ย ผมมีเรื่องที่อยากจะพูดถึงนะฮะ เป็นเรื่องของโรคซึมเศร้านะฮะ ที่ปัจจุบันเนี้ยเป็นกันเยอะมากเลยนะฮะ เผอิญไปอ่านเจอในโซเชียล ก็เลยมีความคิดอยากจะแชร์เรื่องราวนะครับนะฮะผมเปรียบเทียบอย่างนี้นะฮะ ผมเปรียบเทียบว่าคนที่เป็นโรคซึมเศร้าอ่ะ โลกของเขาเนี่ยน่าจะเป็นสีดำนะฮะ คนที่กำลังตกอยู่ในภาวะ ผิดหวังมีปัญหาติดลมของชีวิต มองไปทางไหนก็มืดดำไปหมด ใช่ครับ โลกของพวกเขาเป็นสีดำ และการที่พวกเราซึ่งเป็นคนที่คอยห่วงใยนะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน เป็นพี่น้องหรือพ่อแม่ สิ่งที่ทำได้ก็คือพยายามช่วยเหลือ แต่เราจะใช้วิธีไหนล่ะ วิธีการไหนที่มันเป็นทางที่มันถูกต้องที่สุด เพราะว่าเรื่องแบบนี้มันค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อน และก็ลึกซึ้งนะฮะ ต้องเข้าใจสถานการณ์อย่างยิ่ง ผมหมายความว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถแก้ปัญหาได้ เพราะว่าเราอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะฮะ เราอยู่อีกโลกหนึ่ง เป็นโลกสีขาว พวกเราที่ไม่มีปัญหา หรืออาจจะมีปัญหาแต่ว่าอาจจะมีทางออก มีทางไปนะฮะ เพราะฉะนั้นการที่จะเข้าไปช่วยเหลือคนที่อยู่ในโลกสีดำเนี่ย บางทีมันก็อาจจะพูดง่ายนะฮะ แต่ก็ทำยากหน่อยนึง เพราะว่าโลกของเรากับของเขาเนี่ย มันไม่เหมือนกัน อย่างน้อยก็ในขณะที่มันเกิดปัญหาขึ้นสำหรับเขานะฮะ ซึ่งผมคิดว่าสิ่งที่ถูกที่ควรที่สุดก็คือว่าเราควรจะรับฟังนะฮะ เราควรจะรับฟังโดยที่ยังไม่ต้องไปหาทางออก หาทางเลือก หรือไปตัดสินอะไรให้เขานะฮะ คือการที่ให้เขาพูดอย่างน้อยเนี่ย ผมคิดว่ามันก็สามารถทำให้เขาได้ปลดปล่อยบางสิ่งบางอย่างออกมา และในขณะเดียวกันก็เราก็พยายามสืบค้นถึงความต้องการหรือปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นกับเขา หลายคนก็อาจจะมีคนที่รู้จัก นะฮะที่กำลังประสบกับอาการในลักษณะอย่างนี้อยู่ ผมคิดว่าต้อง ค่อยเป็นค่อยไป นะฮะ ต้องพยายามทำความเข้าใจอย่างหนักเลยว่า สถานการณ์ใน หัวในความคิดของเขานี่มันมันค่อนข้างหนัก มันค่อนข้างทึบนะฮะ ซึ่งต่างจากเรานะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแม้กระทั่งคำว่า สู้ๆนะฮะ ซึ่งคำคำนี้เรามักจะ เป็นคำ ปลอบ หรือเป็นคำที่ให้กำลังใจกับคนที่กำลังต้องต่อสู้ในเรื่องอะไรก็แล้วแต่ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับเรามองกลับไปอีกด้านหนึ่งถ้าเราเป็นคนที่มีปัญหาหรือเรากำลังที่จะหาทางออกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคำว่าสู้ๆเนี่ยมันอาจจะเป็นการกดดันด้วยซ้ำไป นะฮะ หรือแม้กระทั่งคำว่าอย่าไปคิดมากปล่อยวาง ผมว่าไอ้ถ้อยคำเหล่านั้นเนี่ยมันไป ไปถูกผูกขาด ให้เป็นคำปลอบใจนะฮะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมคิดว่าเราพยายามอย่าไปขังเขา ไว้ด้วยถ้อยคำเหล่านี้ดีกว่า คือจริงๆแล้วถ้อยคำเหล่านี้มันไม่ได้ช่วยสมานแผล ให้คนที่กำลังตกอยู่ในสถานการณ์นี้นะฮะ ผมคิดว่าตรงกันข้ามบางทีอาจจะทำให้ เอ่อมันเลยเถิดไปจนคิดว่า คนที่กำลังเกิดปัญหาอยู่เนี่ยเขาอาจจะคิดว่าไม่มีใครเข้าใจเขาเลยก็ได้นะ แล้วสิ่งที่ตามมาก็คือว่าทำให้ พวกเขาเหล่านั้นเนี่ยก็ พยายามที่จะ เคลื่อนห่างความช่วยเหลือของเราออกไปอีก นะฮะ คือไม่ว่าเขาจะผิดหวังเรื่องอะไรก็ตามนะฮะ ปัญหาต่างๆนานาเนี่ย เราก็ต้อง เป็นฝ่าย ตั้งใจรับฟังเรื่องราวต่างๆไว้ พยายามทำให้ให้เขารู้สึกว่าเราเนี่ยอยู่ฝั่งเดียวกันอยู่ด้านเดียวกันกับเขา ไม่ตัดสินไม่แนะนำ เพียงแต่ฟังอย่างตั้งใจ ซึ่งผมคิดว่าอย่างน้อยเนี่ยเขาก็คงคิดว่า ยังมีคนที่ยังมองเห็น และได้ยินเขา นะฮะ อย่าลืมนะฮะว่าคนที่อยู่ในโลกสีดำเนี่ยมันมันมืดบอดจริงๆหลายคนก็คงเข้าใจและเคยผ่านมันมาแล้วผมก็ แน่นอนฮะ เป็นมนุษย์ปุถุชนธรรมดาก็เคยผ่านจุดนี้มาเหมือนกัน อย่างที่บอกนะฮะ ถ้อยคำคำปลอบโยนต่างๆเนี่ยมัน อาจจะไม่ สามารถเยียวยาได้ในฉับพลันทันที ซึ่งมันอาจจะเป็นการแก้ปัญหาผิดตำแหน่งผิดจุด แล้วดีไม่ดีเนี่ยสถานการณ์อาจจะจบลงที่กลายเป็นว่าทำให้เขานี่ เกลียดตัวเองยิ่งขึ้นไปอีกที่ เขาไม่สามารถ จะหาทางหรือแก้ปัญหาหรือทำตามคำแนะนำได้นะฮะอันนี้ต้องเข้าใจ ถึงตอนนี้ผมก็คิดว่าทุกคน คงเข้าใจนะครับว่าคนที่อยู่ในโลกสีดำเนี่ย ก็คงเป็นอาการเดียวกันกับ โรคซึมเศร้า ซึ่งนอกจากการรับฟังอย่างตั้งใจแล้วเนี่ยผมคิดว่า ความรักเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง และการที่เราจะนำเอาความรัก มาแก้ไข มาเป็นส่วนสำคัญในการดำเนินชีวิตเนี่ย เราต้องรู้จักให้ได้เสียก่อนว่า แท้ที่จริงแล้วเนี่ยความรักที่ว่านั้นมันคืออะไร นะฮะ ผมไม่ได้หมายถึงความรัก เรื่องเพศนะฮะ ผมหมายถึงความรัก ที่มีต่อโลกมีต่อ มวลมนุษย์ ซึ่งมัน กว้างใหญ่ ยิ่งใหญ่ และมันสามารถเยียวยาทุกสิ่งทุกอย่างได้ ครับ ก็ เป็นเสมือนคลิป intro ของคลิปหน้านะฮะ ที่เราจะมาพูดถึงเรื่องความรัก ในทัศนคติของกฤษณมูรติ เพื่อที่จะได้ให้ทุกคนเนี่ยได้นำเอาความรัก ความเมตตา ความเข้าใจ นะฮะ มาเป็นส่วนสำคัญในการดำเนินชีวิต หวังว่าเรื่องราวที่นำมาแบ่งปันในวันนี้นำมาแชร์กันในวันนี้คงมีประโยชน์ ไม่มากก็น้อยนะฮะ ขอบคุณทุกท่านนะฮะ สำหรับการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะแล้วเจอกันคลิปหน้านะฮะขอบคุณและสวัสดีครับ